โอเคและในวันนี้นะครับเราจะมาสร้างห้องและแกงคนในกลุ่มกันเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะสร้างห้องแล้วสามารถยิงกันได้นะครับแล้วมาดูว่าจำนวนคนเยอะๆเนี่ยถึง40กว่าคนจะมีตี้ไหนบ้างที่ยิงกัน เล่นปกติเอาที่หนึ่ง <laughs> โอเคนะครับผมจะทำการโพสต์ไว้แบบนี้นะให้คนเข้ามานะครับให้เต็มห้องพี่ว่าพี่ติ๊กยิงเพื่อนออกดีกว่าเดี๋ยวมันรู้เยอะมันจะมีพวกรู้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกลับ
อย่าลืมนะอย่าลืมโอเคพี่เตะออกเลยแล้วพี่ก็พี่เตะที่11ออกแล้วพี่ก็กดเลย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 ก็ได้
เตะไม่ทันแล้วเตะ ไป ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับคนประมาณ40คนเลยนะครับซึ่งก็มีประมาณ10ตี้เลยนะครับโอเคตอนนี้ครับ
มันมาปุ๊บเอ้ยพี่ได้ติ๊กปะ
ฮะ
ได้ติ๊กต่อยกันได้ปะ
ไม่ <laughs> กูบอกแล้วว่าอย่าลืม
เลิกแล้วไม่ลืมล็อก <laughs> พี่ไม่ลืมล็อกกดเลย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 ก็ได้
กูเตะ ไป ไอ้เหี้ยมันรีบ <laughs> กูลืม <laughs> กูออกไอ้เหี้ยกูออกโอเคผมจะต้องเตะทุกคนออกนะครับ
ก็ขออภัยกับ
<laughs> แม่งเตะโอ้โหพวกนี้ทำผิดแบน
แม่งเอ้ยไป
<laughs> โละทั้งห้อง เกลี้ยง ไม่น่าเลยกู โอเคตอนนี้คนเข้ามาเร็วมากนะครับ17คนแล้วนะครับพี่วินบอกให้เล่นเอาที่หนึ่งเฉยๆใช่ไหม <laughs> ใช่หรอ
อย่าลืมติ๊กนะอย่าลืมติ๊กนะ
ใช่พี่ว่าพี่ติ๊กเลยดีกว่าตอนนี้พี่ติ๊กเลยดีกว่าแล้วก็กดเลยดีกว่าไม่ลืมเห็นปะโอ้โหความจำโคตรดี <laughs> ข้างหน้าข้างหลังก็อย่าไปลืมนะตีแรกไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ออกคลิปเลย <laughs> ออกคลิปแป๊บเดียว <laughs> เรากดมาได้44คนนะเข้าสู่สมรภูมิฆ่าเพื่อนยังมีสไตล์ <laughs> ตอนนี้นะหลายตี้ก็เริ่มลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาจับตาดูตี้นี้กันก่อนนะตี้ที่8นะครับลงไปแล้วมาดูว่ายิงกันเลยไหมหรือว่ายังไง <laughs> รู้หรือยังรู้หรือยัง ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะครับยังไม่รู้ตัวนะนี่คือตี้8นะครับซึ่งก็มีปืนกันครบแล้วนะไม่รู้จะรู้หรือเปล่าว่าจะยิงกันได้น่าจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันก่อนนะครับ เฮ้ยยิงเพื่อนมาเนี่ยไอเนี่ย <laughs> หน้าตาไม่น่ามั่นใจนะมึงยิงเลยปะเนี่ยยิงเลยปะยิงเลยเปล่า <laughs> นิดเดียวแปะเดียวเฮ้ยจับเสื้อแดงๆเนี่ย
เสื้อแดงๆเนี่ย
เสื้อแดงๆจะไว้ใจได้กา
เฮ้ยได้กากินกูแล้วก็ตาย
<laughs> ยิง เฮ้ยมึงใช่เหรอ
แล้วตามเพื่อนเหรอโอ้โหที่อื่นยิงที่อื่นจะยิง
ใช่เหรอ เหลือมันคนเดียวอ้าว
ที่อื่นยิงมันเอาแอคก่อนแอคก่อนตาย
<laughs> เรียบร้อยเหี้ยเอาแล้วนะครับตอนนี้มีตีหนึ่งแล้วที่ล้มเหลวนะครับกับการเป็นมิตรภาพกันนะตีนี้นะครับยังอยู่นะครับอาจจะเจอศัตรูหรือเปล่าตัวคือเพื่อนไหมนะยิงกันเลยไหมนะหรือยังไงนะ
ไม่มีอะไร
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เพื่อนแจก
<laughs> ยิงกันเลยยิงเลย จะเป็นล้อยิงเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้าซ้ำไอ้มีที่อื่นมา
มาพี่มา ที่จริงอะ
<laughs> มึงมายิงกันตอนที่อื่นมา <laughs> เรียบร้อยดูที่อื่นซ้ำมีหลายๆที่ครับเลือกที่จะยิงกันแล้วก็เลือกที่จะยิงศัตรูไปด้วยนะครับทีนี้ยังไง เอาเลยไหม
ไง
<laughs> เฮ้ยหลังยิงเอาเพื่อนล้มชุบไหมชุบหรือยิง
เอาเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เอามาแล้วศัตรูมาแล้ว สวย ยังไงไปช่วยเปล่ามีคนมาเพียบเลย เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาวะ โหจัดตอนนี้เพื่อนเขาก็ยัง
มันต้องยืนทีมตัวเองไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> ทำไปเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อนมึงยิงแทบตายมึงมาโยนระเบิดเหี้ยอะไรเนี่ย ไอเวรเอ้ยมึงมาโยนอ่ะมันไม่มีคนตรงนี้
มีคน แม่งหลอนนะ
เพื่อนมึงเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยมึงดูดิเอาเพื่อนโดนชาร์จ
หลอน
แล้วมึงหาอะไรเนี่ยเพื่อนโดนชาร์จอยู่ตรงนี้ตอนนี้เพื่อนเขากำลังโดนชาร์จอยู่นะครับไปช่วยเพื่อนดิเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะไปเก็บกระสุน สวย <laughs> ทีนี้เอาไงครับ เหมือนจะยิงศัตรูอยู่นะเฮ้ยระวังมึงยิงโดนเพื่อนนะ
ไอ้ฉลามล็อก
ใกล้กันมากเลยอะ อาจจะเป็นโดนหัวเพื่อนนะ ยังไง โดนนั้น <laughs> ล็อกเพื่อน
เอาเพื่อนไหนเอาเพื่อนไหน
ล็อกเพื่อน
เพื่อนไม่แปลงร่างเลยพี่
ไอ้เหี้ย
เพื่อนแปลงร่างเลย
ล็อกโดนเพื่อน ไอ้เหี้ยล็อกเดินเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะกูว่าแล้วมึงจะล็อกโดนเพื่อน อยู่ที่นี้กันหน่อยเฮ้ยเอาที่นี้
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนนั่นน่ะเดี๋ยว
ไอ้ตีหลามเนี่ย ตีหลาม
เพื่อนชุบอยู่เป้าแดงนะเป้าแดงนะเนี่ยเป้าแดงนะเป้าแดงนะเป้าแดงนะเอาไงดีนะตีสี่อยู่บ้านกลางนะครับและมีคนอยู่บนบ้านกลางด้วย โยนระเบิดเข้าไปตาย โยนระเบิดเข้าไปอีก
บ้างครับ
ซ้ำ แตก
แตก
เด้งกลับมาหาตัวเองโดนเพื่อนไหมอ้าวโดนเพื่อน <laughs>
โดนเพื่อน
โดนเพื่อนเฉย
โดนเพื่อน
ครึ่งหลอด โอเคนะครับรอบนี้ผมจะทำการโพสต์ใหม่นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนในวงเล็บว่ายิงเพื่อนได้นะถ้านายแน่จริง <laughs> เดี๋ยวไปเราจะพิมพ์ตรงคอมเมนต์ว่ายิงเพื่อนยิงเพื่อนแบบเชียร์เชียร์เพื่อนเลยยิงเพื่อนเลยอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนเลยยิงเพื่อนไอ้นี่บอกได้ไหม อีกามาขนาด <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้แบ็คเลยครับเข้าไปแฝงตัวเป็น impostor ด้วยนะซึ่งก็จะเข้าไปตีไหนตีหนึ่งนะครับแล้วแบ็คจะกวาดล้างเลยขอเป็นคนดูได้ไหม <laughs> ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ขอเป็นคนดูดีกว่า มีคนมาเป็นคนดูด้วยไม่ต้องไอสัตว์ไป แต่เป็นผู้เล่นทันที <laughs> ผมจะส่งเขาไปลงนรก <laughs> นี่แบ็คแบ็คแบ็คซียูแบ็คตาก่อนแบ็ค มึงมาเลย
อ๋อไอ้เบอร์12ออก มา
<laughs> สร้างความร้ายฉานให้กับตีมัน
เออ
เข้ามาเป็นแคนนะครับทองชายกูจะไปตายหรือว่าไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละลองดูก่อน
ตีผมแม่งแบบ
<laughs> เฮ้ย 48คนแล้วแบ็คครบแล้วไปดีกว่าวะ
ซียูอ่ะกูจะเก็บให้เรียบเลยตีมเนี่ย
<laughs> แบ็คอยู่กับตี้ซียูนะครับตี้12นะซึ่งเดี๋ยวแบ็คจะจัดการเองนะครับ <laughs> เอาแบ็คเอาเลยเอา
ว่าเลยมาว่าเลยมา
แยกเลยแยกเอาปืนเลยแยกเอาปืนเลยมึงจัดเลยมึงจัดเลย
เออกลัวตายว่ะ
แบ็คได้ปืนยังแบ็คมันยิงมึงแล้วแบ็คแบ็ค แตก
ไอ้เหี้ยชื่อเพื่อนมีด้วยกูรู้มึงอยู่ไหน
เฮ้ยยังเหลือครบนะแต่ไม่ได้ลงด้วยกันสักคนเลยอ่ะแบบแยกกันอยู่อะ ไอ้เหี้ยนี่ยิงเพื่อนตอนโดดร่ม ยิงเพื่อนตอนโดดร่ม โคตรเหี้ยเลย ยิงเพื่อนอะไรแต่ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ไอ้ตีมันไม่ยิงกันอ่ะมันมาเป็นแคน
เอ้ยมันชุบ มันยิงเสร็จแล้วมันก็ชุบอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนเราพันธมิตร
เฮ้ยมันเจอที่อื่น เจอที่อื่นมาพอดี
เฮ้ยเพื่อนเราพันธมิตร
อ้าวตายโอเคไปดูแบ็คไป
เอ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งมึงมากูตั้มกูตั้ม แตกหนึ่งแตกหนึ่งมาดิ
ไปแล้วเหรอแบ็คไปแล้วเหรอ เออมันจะไปชาร์จมึงเหรอมันจะไปชาร์จมึงเหรอ
มาดิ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 มึงชาร์จกูดิ
มันจะกำจัดมึงแบ็คมันจะกำจัด
มึงมาดิ
มันเห็นมึงแบ็คมึงอย่าลืมดิ ดี
ทำเลย เอาแตก
แตก
แตกสองแตกสองแตกสอง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแบ็คเหลือตัวเดียว
มึงมาดิ มึง
เฮ้ยแบ็คไปไอ้แบ็ค
มา แล้วไม่เป็นไรมันเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วมันชุบไม่ได้ชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้
เรียบร้อย
เหลือคนเดียว
มันมากตาในกูคือมันสุด <laughs> ที่เดียวกันตั้งไอ้วอสู้กันเอง <laughs> เฮ้ยหลังมาที่อื่นก็มาตีตัวเองก็โดนยิงเอายังไงกันแน่ <laughs> ที่อื่นก็ต้องยิงตีตัวเองก็ต้องระวัง <laughs> เรียบร้อยยังไง
โอ้ได้ปะล่ะเฮ้ยเอาอะกันมารู้เฮ้ยมายิงกัน
เอ้ยเอาว่า คือเขารู้ตำแหน่งกันเพราะเขาเห็นชื่อกันนะครับจังหวะนี้ยังไงใครจะเปิดก่อน เฮ้ยออกมาแล้ว จังหวะเอายิงยา
แจ๊คยิง
<laughs> เอาปืนยิงยามายิง
ยิงยา
ไอ้ตีที่มันเหลือคนเดียวเนี่ยมันยิงกันศัตรูหรือมันยิงกันเองวะ <laughs> มึงดูตีดีดิตี10 ดำปีเลยอ่ะ <laughs> เหลือมันคนเดียวอ่ะ <laughs> เอาอยู่คนเดียวแล้วเหรอ ไอ้เลวฆ่าเพื่อน
โอ้ยฆ่าเพื่อน
<laughs> ตีไหนที่เหลือคนเดียวไม่ต้องสืบเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตีนี้ก็เหลือคนเดียวหรอ ฆ่าเพื่อนหรือเปล่าเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยตีนี้ยังเหลือ4คนครบเหรอเดี๋ยว
คิวอะนะ เฮ้ยมาทำตามแผนนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่แคม
อ้าว
ไอ้นี่แคม
แม่งก็เพื่อนยิง
กลัวเพื่อนยิงไอ้หัวแตก
คนแตก
เฮ้ยแบ็ค
ฮะ
สองตัวเนี้ย เอาเลยน้องนั่นแหละ นัดเดียวรู้เรื่องเลยมึงจัดเลย
หัวมันกำลังอยู่กำลังอยู่กำลังเล็งอยู่เล็งอยู่
นั่นแหละนั่นอย่างนั้นแหละยังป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 ัง
ปังปัง
ปังเลย
ปัง
นั่นแหละ ต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น ดีมากน้องดีมาก
เสียมากไอ้ช้างน้อย
ก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้เขาก็ยิงกันปกติเลยนะครับเพราะว่าหลายๆตี้ก็เหลือคนเดียวแล้วจึงทำให้เขาไม่มีเพื่อนที่ยิงในตี้เพราะว่าเหลือคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่รู้จะยิงใครแล้วนะครับเราเลยต้องยุติแมตช์ลงไปแค่นี้นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างอ่านกติกาการสร้างห้องให้ครบเวลาผมโพสต์นะครับผมจะแจ้งละเอียดเลยและก็ทำตามให้ครบถ้วนด้วยนะครับคนอื่นจะเกรียนช่างเขาเราทำตามกติกาก็พอแล้วและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ